น้ำขิงดื่มเพื่อสุขภาพครับ สร้างภูมิคุ้มกัน ต่อต้านโควิด-19 นะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดหลายใน TikTok มีแต่สูตรมีแต่วิธีเฮ็ดบ่าวอ้วนก็เลยมาปั่นมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แบบละเอียด เดี๋ยวมาชิมเบิ่งรสชาติ โอ้ สุดยอดพี่น้องเขาท่า แซ่บ เดี๋ยว เบิดแก้วพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนวันนี้มาพบกับบ่าวอ้วนนะครับ วันนี้บ่าวอ้วนสิพามาเฮ็ดน้ำกระชายครับ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เป็นให้มันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยโควิดต้านโควิดพี่น้อง เฮ็ดไปกินแช่เย็นไปกิน หรือว่าสิกินอุ่นๆก็ได้สิกินแบบเย็นใส่น้ำแข็งก็ได้นะครับ มารับชมวิธีการเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวบ่าวอ้วนก็สิแนะนำวัตถุดิบของเรานะครับก็สิเป็นกระชายครับ ขิงกระชายเรานี่แหละ กระชายบ้านเราแล้วก็สิเป็น บักนาวครับ แล้วก็น้ำผึ้งน้ำผึ้งซื้อเอาอยู่ ไอ้ น้ำเซเว่นก็ได้ครับ แล้วก็สิมีเกลือ ก็สิเป็นน้ำตาลนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเราก็สิมา หั่น กระชายนะครับ หั่นกระชายให้เป็นหยาบๆก่อนที่เอาไปบดนะครับ เราก็หั่นเป็นชิ้น หยาบๆนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไป ปั่นนะครับ ขิงนี่ผมก็ใส่ประมาณ3 ขีดครับ ใครอยากได้ รสชาติที่เข้มข้นก็ใส่ ไอ้ขิงหลายครับ กระชายเนี่ย มันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหลายนะครับ แต่ว่ามีแต่วิธีการเฮ็ดซื่อๆแต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดเป็นคลิปสอนขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็ว่างก็เลยมาพาพี่น้อง มาเฮ็ด ไว้กินนะครับ โควิดก็ระบาดหลายแล้วก็ป้องกันไว้พี่น้อง เสริมภูมิคุ้มกัน สมุนไพรพื้นบ้านเรา ขิงกระชาย เป็นยาดีครับ สมุนไพร ของเรา บำรุงร่างกายบำรุงเลือด สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ บ่าวอ้วนก็สิหั่นหยาบๆแหน่เด้อพี่น้อง เอาหลายชิ้นหลายอันหั่นใส่กัน สต็อป สำหรับที่เฮาหั่นเป็นชิ้นหยาบเสร็จแล้วนะครับ แล้วบัดนี้บ่าวอ้วนก็สิพา เอามาบดนะครับ ชิ้นพอประมาณส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็สิเอามาปั่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เครื่องปั่นของบ่าวอ้วนสิเป็นแบบแยกกากเลยเด้อ ถ้าพี่น้องบ่มีก็เอาแบบปั่นเครื่องปั่นบ้านเฮาเนี่ย ปั่นน้ำปั่นน้ำหวานเนี่ย จั่งมากรองเอากากมันออกนะครับ จักสิเป็นจั่งใดดอกพี่น้อง เครื่องก็บ่เคยใช้จักเทื่อเด้อ เราก็สิเอาที่เฮาหั่นเป็นชิ้นลงนะครับ เหี่ยออกสนั่นแล้วบัดนี้ บ่เป็นหยังดอกเด้อ โต๊ะทำความสะอาด
ใส่หลายติ
นะครับ ก็อยากเสียงดังแหน่เด้อพี่น้อง คือบ่ลงละบาดนี้
มันแหนโพดบ่มันแหนโพดแล้วว่ะเดี๋ยวไปอัดมันแหน <laughs> ปล่อยให้มันลงตามธรรมชาติ <laughs>
มันเป็นหยังวะคือแจ๊บแจ๊บจัง
กากมันกระเด็นออก <laughs> ได้อยู่ จั่งเอามากรองอีกใหม่ <laughs> อย่าใส่หลาย
ปั่นไปเรื่อยพี่น้อง นี่น้ำมันเริ่มออกแล้ว บ่าวอ้วนก็บ่เคยใช้เครื่องแนวเนาะ นี่น้ำมันไหลย้อยออกพี่น้องป๊อกๆ
โอ้หอมเนาะ <laughs> ตกแล้วมัน หอมกระชาย
บ่สู้เครื่องปั่นดอก มันสิเอาเครื่องมาปั่นกิน บ่แล้วเด้นี่
หน้ามันออกทางฝุ่นกันนี่ <laughs> ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งให้พี่น้องบ่าวอ้วนก็บ่เคยใช้เครื่อง ครับพี่น้องบางหันใส่ แนวปั่นกรองกากบ่สำเร็จพี่น้องน้ำมันบ่ค่อยออก บ่าวอ้วนก็เลยเอากากเอาอันนี้มันมาปั่นใส่เครื่องปั่นแบบธรรมดาเฮา เดี๋ยวบ่าวอ้วนก็สิเติมน้ำลงไปนะครับเอากากพวกที่ปั่นแล้วน่ะเมื่อกี้นะครับกับน้ำม้วนที่มันออกมาหน่อยนึง เติมน้ำลงไปเลยครับ นี่เป็นน้ำต้มสุกเลยนะครับบ่าวอ้วนใส่ขวดไว้ เพราะว่าเฮาก็มาผสมน้ำอุ่นสักหน่อยนึงครับ แล้วก็สิปั่นเลยนะครับ เมื่อกี้ว่าสำเร็จเลยพี่น้อง ตัวนี้เขาตาเนี่ย ตัวนี้สิเข้าทาเนี่ยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่าวอ้วนเติมน้ำอีกจักหน่อย โอ้ยเปิดยากแท้ละ แนวบ่เคยใส่เนาะ เป็นน้ำร้อนนะครับตัวนี้ ตัวขวดนั้นเป็นน้ำเปล่า ใส่ลงไปกะหลายเติบครับ ปั้นให้ละเอียดเลยครับ
อ๋อ
ละเอียดได้ที่พี่น้องเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเราก็ไปกรองนะครับ เราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเทออกเลยพี่น้อง อู้ กลิ่นหอมห่วยๆเลยครับ เป็นตากิน เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็น กากนะครับข้างในบ่าวอ้วนของบ่าวอ้วนสิมีแนวกรองกากนะครับ ของบ่าวอ้วนสิมีตัวกรองกากมันข้างในนะครับ แต่ว่าบ่าวอ้วนก็สิไปเอากรองใส่ตะแกรงเอาน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ ปั่นเอาน้ำมันนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือกรองแล้วนะครับ มันมีใส่กรองข้างในนะครับกากมันอยู่ข้างในมันก็สิมีน้ำออกมาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวบ่าวอ้วนสิพามาเบิ่งวิธีการปรุงนะครับบัดนี้ นะครับต่อไปเราก็สิมากรองเอากากมันออกนะครับบ่าวอ้วนบ่มีผ้าขาวบางนะครับบ่าวอ้วนก็เลยใส่ตะแกรงที่ มากรองออกนะครับ ก็สิได้แต่น้ำมันถ้าผู้ใดมีผ้าขาวบางก็สิยิ่งได้น้ำใสละเอียดครับ ส่วนผสมของน้ำนะครับ ผู้ใดมักรสเข้มข้น มักแบบ กระชายเข้มๆก็บ่ต้องใส่น้ำหลายครับ มันจะได้รสชาติของกระชาย แต่ว่าบ่าวอ้วนก็ ใส่น้ำหลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ประมาณลิตรหนึ่งพี่น้อง กระชายก็ประมาณ3ขีด4ขีด หลังจากเข้ากรองแล้วบ่าวอ้วนก็สิเติมน้ำร้อนนะครับ ยังร้อนอยู่พี่น้อง ลงไปเลยครับ พอมันเย็นแล้วเดี๋ยว บ่าวอ้วนก็จั่งสิพักเข้าตู้เย็น ตัวนี้ยังบ่ได้เสร็จเลยพี่น้อง เป็นการผสมน้ำ บ่าวอ้วนก็สิคนให้มันเข้ากันนะครับ น้ำร้อน ต้มเดือดๆเลยพี่น้อง แล้วบ่าวอ้วนก็สิใส่เกลือนะครับ สักหน่อยครับ ตัวนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ ถ้าผู้ใดมีน้ำตาลทรายแดงก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ ใส่ลงไปนะครับ ความหวานนี่คือตามใจชอบนะครับ บ่าวอ้วนก็สิใส่ประมาณ3ช้อน ต่อน้ำ ประมาณ1ลิตรนะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็น น้ำผึ้งนะครับ ใส่ยี่ห้อใดสูตรใดก็ได้พี่น้อง มีน้ำผึ้งป่าก็แห้งดี บ่าวอ้วนสิใส่ประมาณ2ช้อนพี่น้อง โอ้ยเบิดพอดี คนไปเรื่อยครับพี่น้อง ให้มันเข้ากันนะครับ ส่วนผสมทุกอย่าง เข้ากัน เราก็จะมาใส่บักนาวครับพี่น้อง นี่ความส้ม ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายครับ ผู้ใดมักบ่ส้มก็ใส่พอประมาณ ก็กะเบิ่งนะครับ ชิมเบิ่ง คือเว้าง่ายๆเอาตามรส ตามใจที่เฮามัก เฮามักส้มมักหวานเฮาก็ใส่ได้ ตัวนี้เป็นบักนาวสดเลยครับ บ่าวอ้วนก็สิใส่สีส้มแหน่ เพราะว่ากระชายมันก็อยาก กินพวกรสมันอยากแรงแหน่นะพี่น้อง บ่าวอ้วนก็สิใส่2หน่วยครับบักนาว ใส่เกลืออีกหน่อยนึง โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวบ่าวอ้วนมาลองเทสเบิ่งนะครับ หลังจากผสมไปเรียบร้อย ส่วนผสมทุกอย่างลงโต ใส่น้ำผึ้งน้ำตาลบักนาว คนให้เข้ากันนะครับ แต่ว่าก็ยังอุ่นๆอยู่เลยแต่ว่าบ่าวอ้วนใส่น้ำแข็งครับ ครับ น้ำขิง ดื่มเพื่อสุขภาพครับ สร้างภูมิคุ้มกัน ต่อต้านโควิด-19 นะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดหลายใน TikTok มีแต่สูตรมีแต่วิธีเฮ็ดบ่าวอ้วนก็เลยมาปั่นมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แบบละเอียด เดี๋ยวมาชิมเบิ่งรสชาติ โอ้สุดยอดพี่น้องเขาท่า แซ่บเดี๋ยว เบิดแก้วพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สุดยอดพี่น้องกินง่าย ครับเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สมุนไพรพื้นบ้านเฮานะครับพี่น้อง กินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้าน ไวรัสโควิด-19 นะครับ กินมีประโยชน์นะครับบำรุงร่างกายนะครับบ่เสียหายครับ เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับบ่าวอ้วนได้พามาเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดคือบ่าวอ้วนเบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวอ้วนก็ขอลาพี่ลาน้องไปนะครับ จบคลิปไว้ในการเฮ็ด น้ำกระชายนะครับน้ำขิง ต้านไวรัสโควิด-19 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้วนเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนเด้อพี่น้องเว้าถือเว้าผิดแน่นะพี่น้อง มือใหม่นะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ